สบายดี มื้อนี้สิพามาเฮ็ดวิธีต้มข้าวเปียก สำหรับคลิปแล้วนี่เฮ็ดเส้นมันสำหรับคลิปนี้จะมาเฮ็ดวิธีต้มข้าวเปียกแซ่บๆเลยเนาะ เส้นข้าวเปียกเหนียวๆนุ่มๆหอมๆเลย บัดนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะบัดนี้ก็จะมาซีมเบิ่งเบิ่งเส้นข้าวเปียก เหนียวนุ่มหอมแซ่บพวกเจ้า เส้นข้าวเปียกของเรา นี่เลยเนาะสำหรับเส้นข้าวเปียก เหนียวนุ่ม แซ่บๆเลย ใส่ไก่ลาดอยู่สองโต ไก่ฟาร์มเขาเจ้าลกมาใหม่ๆซื้อเขาเจ้ามาสองโตยังบ่ทันได้คั่วเนาะก็สิมาคั่ว มาคั่วเอาเครื่องในมันออก หอมลิบลิ่วแถวทิวพนา ไก่คันยามสนธยาหนุ่มสาวนาก็เลิกดำนา คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้านท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน หลังจากคั่วแล้วก็ล้างให้สะอาดแบบนี้เนาะ บัดนี้ก็สิไปต้ม ก็มาค้างหม้อให้มันฟดๆเนาะหม้อฟดแล้วก็สิมาใส่ อันนี้แม่นขิง ขิงซอยกำหนึ่งข่ากำหนึ่งหัวสิงไคสามหัว แล้วก็สิมาปรุงเลย อันนี้แม่นเกลือใส่อยู่ครึ่งบ่วง แป้งนัวครึ่งบ่วง แล้วก็คะนอครึ่งบ่วง คะนอหรือว่า chicken flavors เนาะ แล้วก็น้ำซีอิ๊วสี่บ่วงสี่บ่วงตักกิน แล้วก็เอาไก่ลงเลย ไก่นี่ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาลงเลย เห็นฟอดเห็นหยังมันขึ้นมาเราก็ตักออก เห็นฟอดหรือว่าเห็นอ่าน้ำมันที่เราบ่อยากได้เนาะเราก็ตักออก แบบนี้เนาะ ต้มมานี่ผู้ดีได้ชั่วโมงครึ่ง สุกแล้วเนาะมันเปื่อยละ ไก่เราเปื่อยละซีมเบิ่งพอดีแซ่บละหอม หอมขิงหอมข่าหอมหัวสิงไคเนาะ มันสุกแล้วก็สิเอาเส้นลงเลย เส้นข้าวเปียกลงเลย สุกแล้วเนาะ เส้นมันใสแล้ว สุกแล้วก็สิตักเลย ตักใส่ถ้วย สำหรับเครื่องปรุงมันก็สิมี อันนี้แม่นหอมเทพ หอมป้อม แล้วก็หอมบั่ว แล้วก็สิมีเกี่ยวบักเผ็ดอิหยังต่างๆหั้นล่ะเนาะ บัดนี้ก็สิมาปรุงเลย ก็สิมาปรุงเลยเนาะ ใส่อันน่ะพริกไทย พริกไทยลงไปจักหน่อย แล้วก็อันนี้แม่นหอมเทพ หรือว่าอั่นผักชีฝรั่งหั้นน่ะเนาะ อันน่ะหอมป้อม หอมบั่ว แล้วก็อั่นบักเผ็ดคั่ว เผ็ดคั่วใส่อั่นเกี๊ยวกระเทียมกับเกี๊ยวผักบั่ว อันนี้อั่นเกี๊ยวกระเทียม ตัวนี้เกี๊ยวผักบั่ว แล้วก็อั่นจางเค็มเราก็ตื้มเอาตามเรามักเลยเนาะ ก็สิมีอันน่ะน้ำปลา น้ำซีอิ๊ว มีหยังต่างๆเนาะ แล้วละสำหรับข้าวเปียกแซ่บ แซ่บแน่นอนเลย นี่แหละเนาะสำหรับเส้นข้าวเปียก เหนียวนุ่ม แซ่บๆเลย